ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องเกษตรบ้านโต้งก็จะพามาดูในส่วนของแปลงกล้วยหอมทองนะครับ โดยประเด็นที่จะมานำเสนอในวันนี้เลยก็คือในเรื่องของเชื้อรานะครับ ที่มากัดกินใบนะครับของใบกล้วยของเรานะครับ เชื้อรานะครับ ส่วนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดปัญหาในช่วงของหน้าฝนนะครับ เหตุใดมันจึงเกิดหน้าฝนนะครับ เนื่องจากว่าหน้าฝนเนี่ยฝนมันตกค่อนข้างชุกนะครับทำให้ใบเนี่ยมีความชื้นค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้ทำให้พวกเชื้อราเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ เนื่องจากว่าความชื้นมันสูงนะครับ บางทีสภาพอากาศเนี่ยมันไม่มีแสงแดดนะครับ ทำให้เชื้อราเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็เยอะนะครับ โดยเจ้าเชื้อรานี้นะครับนี่มันก็จะเกิดจากจุดเล็กๆก่อนนะครับนี่เป็นจุดแบบนี้นะครับนี่จุดเล็กๆนะครับ จากนั้นก็จะเป็นสีดำๆนะครับ กินไปเรื่อยๆจนเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ จากนั้นใบก็จะเป็นสีน้ำตาลนี้เลยนะครับ มันก็จะเริ่มกินนะครับจากด้านปลายขึ้นมาก่อนนะครับ กินกินกินปุ๊บแล้วก็ค่อยๆจะลามนะครับ เข้าไปยังก้านใบ แล้วก็จะลามไปใบอื่นนะครับ ถ้าเราเจอลักษณะแบบนี้เนี่ยเราต้องทำการตัดทิ้งนะครับ ถ้าไม่ตัดทิ้งแล้วเนี่ยมันก็จะลามไปเรื่อยๆนะครับ หรือ เอาอาจจะต้องใช้ในส่วนของพวก สารเคมีนะครับ ที่เป็นสารกำจัดเชื้อราเนี่ยมาทำการฉีดพ่นนะครับ เพื่อป้องกันการลุกลามนะครับ ถ้าเป็นเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นไม่เยอะเนี่ยเราก็ทำการตัดทิ้งนะครับ โดยในการตัดนะครับเนี่ยเราจะตัดเฉพาะจุดที่มันเป็นนะครับ เช่นมันเป็นบริเวณนี้เนี่ยเราก็ตัดเพียงแค่ตรงนี้ออกนะครับเนี่ย ใช้ใบมีดนะครับ ตัดออกนะครับ ทิ้ง ไม่จำเป็นต้องตัดทั้งก้านนะครับ เนื่องจากว่าเราจะต้องทำการรักษาในส่วนของใบไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เหตุผลเลยก็คือเนื่องจากว่า หากต้นกล้วยต้นนั้นนะครับ มันออกปลีตกเครือแล้วนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะสร้างหรือผลิตใบขึ้นมาได้อีกนะครับ ย้ำเลยนะครับ มันจะไม่สามารถผลิต ใบขึ้นมาได้อีกนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันมีการแทงปลีขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ย ต่อไปนะครับ มันจะไม่มีการสร้างใบขึ้นมาแล้วนะครับ ดังนั้น เราจึงต้องรักษาใบไว้นะครับ เนื่องจากว่าใบเนี่ย มันจะเป็นส่วนสำคัญในการผลิตแล้วก็สร้างอาหาร ส่งมาเลี้ยงลำต้นนะครับ มาเลี้ยงราก มาเลี้ยงส่วนต่างๆ แล้วก็สำคัญสุดเลย จะส่งมาเลี้ยงปลีแล้วก็เครือของกล้วยต้นนั้นๆนะครับ หากมีใบน้อยเกินไปนะครับ จะส่งผลโดยตรงกับขนาด ของลูกกล้วยนะครับ มันจะเล็กนะครับ แล้วก็แคระแกนนะครับ ดังนั้นเราต้องรักษาใบนะครับ โดยการป้องกันเลยก็คืออาจจะฉีดพ่นในส่วนของสารกำจัดเชื้อราไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเป็นช่วงหน้าฝนหรือช่วงที่มีความชื้นสูงนะครับ แล้วก็หมั่นดูแลเรื่องของความสะอาดนะครับ บริเวณพื้นดินนะครับ อย่าให้มีหญ้าปกคลุมเยอะนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแหล่งเพาะในส่วนของเชื้อโรคต่างๆได้นะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องของการรักษาใบของกล้วยหอมทองครับ สวัสดีครับ